ใครมาพี่ก็บังคับให้จอยมาเป็นเพื่อนพี่ไงก็กลัวไม่มีใครมา
ใกล้จะเป็นทรงนี้
อะไร
อืมน่ารักดีว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มันยาวจนข้างหลังไอ้เนี่ย
ข้างหลังอ่ะเขาไม่เล็มให้ได้เหรอวันพุธนี้ไม่ถามเขาด้วย
เฮ้ยเขาห้ามตัดผมวันพุธ
นะ
ไม่ใช่วันพุธไปถามเขาว่า ไปบ่วงมารไงมันติดแค่บ่วงมาร
อืมอืม
ถ่ายไหมคะเชิญเลยค่ะ
พี่ปอมาเหมือนพี่ปอเป็นโทรโข่งให้เลยอะ
ไปเรียกเลยไป
พี่ยาไม่อยู่พี่ยาไม่อยู่
ถ้าพี่ยะนะ
ไปเรียกเลยไป
ถ้าพี่ยะนะไปถึงนู่นแล้ว
ไปเรียกเลยไป
ไปถึงกลุ่มนู่นแล้ว
ไปเรียกเลยไป
นะ
เรียกเลย
เขาอยากขาย
เออเขิน
เราเราไม่รู้
อืม ใบก็เรียกเขาสิ
เขาชอบส่องไกลๆเป็นขับประชา
อ๋อเขาชอบส่องไกล
เนี่ย
ๆอะไรมันบ่นอะไรออกมา
ไม่ถ่ายคู่ไงคะ เขาบอกเขาเล่นตูมเขาเข้าไม่ได้
อ๋อ
ตอนที่ปอยมา เออ อยู่นู่นประมาณสองเมตร ก็วันนั้นเก๋เอามา อยู่สองเมตรอ่ะพี่เตย ไปเอาเลยเอาเลิกเอามาเลย
อ้วนเหรอ
เอาลองดูดิ
เออนิดนึงเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวกี่ชามก็ กินแล้วก็ไปนอนเลยแน่เลยอ่ะมันก็ตื่นมาไง
กิน ช่วงนี้ตามใจปากไปหน่อย
โค้กนี่ไม่ต้องกิน
มัน
พกเททิ้งไปเอา
มันชอบกินเกินสองทุ่มแล้วเดี๋ยวนี้
โอ
อ่า
้
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เราต้องไม่กินเลแล้วอย่างนี้
แหมพอเขาให้ดึกๆเลวางหน้ารถเลยนี่ พอก็ให้หลังเลิกอ่ะ
ไม่กล้ากินแล้ว เดี๋ยวค่อยกิน
กินกลางวันอ่ะได้ หน้าสว่าง
มันเบอร์แสง
อืม
ใต้ตัวน้อย นั่งคอย
ไปดูไปดูใน
เวลาช้านาน
หน้าสว่าง
โอ้
ดูดิ สว่างหมดเลย
ดาราหมู่จันทร์
ทำอะไร เห็นรูปยัง ไม่เห็นรูปยัง
เวลาใบจ้องอ่ะพี่ไม่ทันกดแต่ไปหันแล้วก็จะได้กด
เห็นรูปยัง
อุ้ยอุ้ยตายแม่กด
เหมือนนายก พบประชาชน
เออรอรอ
อืม
ทวิตให้แล้ว
กล้องหมอตั้มรูปหล่อๆไม่ได้เอาไปลง
จริงเหรอต้องถ่ายรูปสวย
หมอตั้มส่งไปให้ไบร์ทต้องเยอะนะเมื่อวานเนี่ย
จริงเหรอ
ส่งไปเพียบเลย
แต่ว่าไบร์ทไม่ดูเองไง พี่ยัง save เก็บไว้เลยกล้องหมอตั้ม
สงสัยไม่ได้เปิดเองนะ เออหล่อหลายรูปอยู่
ก็ไบร์ทไม่ดูไง
ไปดูไปดูตามไปดู
ได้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 
หมอตั้มส่งให้ไบร์ทอะเจยังไม่ดูเอง
โอ้ปลายเท่าพี่จอยแล้วนะเนี่ย ฮะ
พี่ปอ
สูง
บอกสินอนเร็วกินนมเยอะ
นมไม่เคยกินเลย
กับกรรมพันธุ์ล้วนๆ
นอนตีสองไม่กินแต่
ที่อ่ะ ทำไมป๊าป๊าไม่สูงว่าง
ไม่ก็ เออก็ที่บ้านไบร์ทไม่ได้สูงมากไง
ซาเล้ง
สูงบ้างอ่ะ
ไงก็ไปก็เสริมไงก็สูง
อายเขาไหมพี่กุ๊ก อายไหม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 
ไม่อาย
อายน้องปายไหม
ไม่อาย เป็นเด็กรุ่นเก่า
ไบร์ทอายไหมอ่ะ เผลอๆเนี่ยปีหน้าปลายสูงกว่าไบร์ท
โอ้ยไม่สูงกว่านี้แล้วแหละ
มาปหกอยู่เลย เออ
นี่แหละผู้หญิงอ่ะ ฮะไปไหน อ๋อ
ไม่ใช่เขา
อ๋อตกใจ
ไปจอดนู่นนะ
ขยับรถ ตัวเล็กอะทูบีตัวเล็กมากตัวเล็กอยู่เลยทูบีอ่ะ
ตัวเล็กมาก มสองอ่ะไม่เท่าหูหมามา
ชอบหัวไม้เองเหรอ
นี่แต่เด็กผู้ชายสูงช้ากว่าเด็กผู้หญิง
เอ้ยหลบรถ
รถคันนี้
ไปเลยไหม
ไปจะเข้าไปก่อน
นะ